สิ่งที่หวังก็สมดังตั้งใจ
สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รับหน้าที่นะครับมาบรรยายในเรื่องของ Social Media นะครับเครื่องมือใหม่ที่ทำให้ธุรกิจกิฟฟารีนของท่านประสบความสำเร็จ นะครับเดี๋ยวมาลองฟังกันดูว่า สิ่งที่ผมจะนำไปสิ่งที่ผมจะแนะนำไปในวันนี้เนี่ยนะครับท่านพร้อมจะรับไปไหมฮะ โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันทีละนิดทีละนิดนะครับอันดับแรกเลยฮะผมอยากให้ท่านดู เรื่องของไลฟ์สไตล์นิดนึง คนเราตอนนี้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะครับเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงธุรกิจกิฟฟารีนก็เช่นเดียวกันครับ มันถึงเวลาเปลี่ยนแล้วฮะ มันถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว นะไลฟ์สไตล์เปลี่ยน มีอยู่สองรูปครับรูปซ้ายกับรูปขวา นะครับรูปซ้ายคือรูปนี้นะฮะรูปซ้าย นี่รูปขวา ดูออกไหมครับรูปอะไร ท่านคิดว่ารูปซ้ายกับรูปขวาเหตุการณ์ไหน ร้ายแรงกว่ากันครับ <laughs> เหตุการณ์ไหนร้ายแรงกว่ากันฮะ อันนี้ซ้ายนี่ขวาใครว่าซ้ายยกมือ ซ้าย โอเค ใครว่ารูปทางขวาครับยกมือครับ โอ้โหเห็นแล้วที่ไม่ยกหมายความว่าไงฮะ ยังดูไม่รู้มันรูปอะไรของมันวะใช่ไหมฮะ นะครับรูปทางซ้ายเนี่ยเป็นรูปอะไรฮะ รูปแกนกระดาษชำระใช่ไหมกระดาษมันหมด นะครับ คงไม่ต้องบอกกันนะว่าทำไมมันถึงหมดนะครับรูปซ้ายไอ้รูปขวานี่รูปอะไรฮะ รูปแบตเตอรี่มันกำลังจะหมดถูกไหม นะครับอ่ะเมื่อกี้นี่ใครวาดรูปทางขวาครับ ใครวาดรูปทางขวาร้ายแรงกว่าครับโอเคตบมือให้ตัวเองครับท่านเป็นคนรุ่นใหม่ฮะ <laughs> นะครับผมเองค่อนข้างซีเรียสมากเลยนะถ้าโทรศัพท์แบตหมดเนี่ยนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งไปถึงที่ทำงานแล้วตายแล้วโทรศัพท์แบตหมดลืมเอาที่ชาร์จมานะครับลืมเอาที่ชาร์จมาต้องขับรถกลับไปบ้านไปเอาที่ชาร์จมานะครับอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับนะครับบางคนลงทุนซื้อแบตเตอรี่สำรองก้อนใหม่เลยถูกไหม นะครับโอ้โหหัวเราะนี่แสดงว่าโดนนะเคยเป็นนะฮะนะครับโอเคนะเดี๋ยวแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงผมชื่อนิรันดร์นะครับโกมลวัฒนะนะครับตอนนี้ก็ อยู่ตำแหน่ง Exclusive Paradise นะครับทำมา8ปีแล้ว นะครับทำงานประจำอยู่ฮะก็เป็นวิศวกรอยู่ที่บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทย นะครับก็ทำหน้าที่ผลิตรถเบนซ์ให้กับเศรษฐีกิฟฟารีนได้ขับกันนั่นแหละฮะสิ่งที่ผมทำมาตลอด8ปี นะครับผมทำยังไงบ้างกับเทคโนโลยีเหล่านี้ นะครับ นี่ฮะนะครับหลายๆอย่างครับเครื่องมือของเรานะครับที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับที่อยู่ในใช้เทคโนโลยีเราต่างๆ เหล่านี้เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับการทำงานของเราได้เยอะมาก นะครับแล้วสามารถที่จะ หามันทำได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาสมาชิกจริงไหมฮะ หาสมาชิกก็ได้ ขายของได้ไหมฮะ ได้บริหารงานได้ไหมฮะ ได้บริหารก็ได้ทำได้ทุกอย่างครับปัญหามันอยู่ที่ว่าเราจะใช้มันหรือเปล่า นะครับผมจะพูด เรียงกันไปทีละนิดทีละนิดก็แล้วกันนะครับอย่างแรกเลยฮะผมขอแบ่งหัวข้อเป็นแบบนี้นะถ้าเป็น Facebook ผมคงไม่ต้องแนะนำวิธีการเล่นหรอกครับแต่ผมจะบอกวิธีการใช้งานให้เกิดประโยชน์กับกิฟฟารีนของเราถ้าท่านจะใช้ Facebook ท่านสามารถที่จะใช้ได้2ทาง สองลักษณะ อย่างแรกคือเป็น Facebook ส่วนตัวเขาเรียกเป็นหน้าวอลส่วนตัวของท่านนะครับ ส่วนอย่างที่2ก็คือท่านสามารถเปิด อะไรได้ครับเขาเรียก Facebook Page ใช่ไหมเปิดเพจได้ นะครับเปิดเพจได้ อย่างของผมเองเนี่ยผมจะแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวไว้ออกจากกัน อย่างแรกเนี่ยถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวผมเองนะครับผมก็จะใช้ชื่อว่า ตามนี้ฮะ นะครับผมก็ใช้ชื่ออันนี้ Facebook ผมเองนะครับโปรนิรันดร์ โกมลวัฒนะนะครับ นะทำไมจะต้องโปรก็ย่อมาจาก professional ผมก็ตั้งให้มันเท่ๆไปงั้นแหละครับไม่มีนัยยะอะไร นะครับผมก็ตั้งไปอย่างนั้นเองนะแต่ว่าชื่อควรจะสอดคล้องกับคือควรจะเป็นชื่อนามสกุลจริงของท่านนะครับอันนี้คือ Facebook ส่วนตัว นะครับส่วน Facebook อย่างที่2คือเรื่องของเพจ นะครับเรื่องของเพจตรงนี้ผมก็ทำเพจขึ้นมาฮะชื่อว่าเพจผู้นำกิฟฟารีน นะครับกับอีกเพจหนึ่งก็คือกิฟฟารีนเราเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันนะเราทำเพจขึ้นมานะครับเพจตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรครับ นะครับเพจตรงนี้เราจะเน้นแต่ธุรกิจอย่างเดียวเลย นะครับทำหน้าที่เสมือนว่าเราคุยกับ แฟนเพจของเรา นะครับหนึ่งโพสต์ของผมนะครับเวลาโพสต์ไปจะมีคนไลค์อยู่เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เราก็ทักทายเหมือนกับเราพูดคุยกับเพื่อนอยู่ครับ Twitter ก็เช่นเดียวกัน Twitter เนี่ยก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่ลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าจะเน้นตัวหนังสือไม่เน้นรูป นะครับเน้นตัวหนังสือสั้นๆ นะครับเอาไว้ทวิตต่อๆกันไป นะครับน่าสนใจท่านสามารถที่จะนำ Facebook Twitter แล้วก็ Instagram ลิงก์เข้ามาเป็น Account เดียวกันได้ด้วยรู้ไหมฮะ รู้ไหมไม่รู้เลยใช่ไหมครับลองหาวิธีดูนะครับนะฮะท่านสามารถที่จะลิงก์เข้ามาเป็น Account เดียวกันนั่นหมายความว่าสมมุติว่าท่านมีหนึ่งเรื่องอยากจะโพสต์ ท่านไม่ต้องเอาไปโพสต์ทั้ง Facebook ทั้ง Twitter ทั้ง Instagram เสียเวลาท่านโพสต์ที่เดียวนะฮะมันกระจายไปทั้ง3โปรแกรมจริงไหมฮะ ลองไปศึกษาดูครับอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสไตล์ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันก็คือว่าผมจะแยกผมจะมีทั้ง2เนื้อหา เวลาผมโพสต์นะครับโพสต์ในเรื่องของการทำงานครับ ผมจะโพสต์ในเรื่องของการทำงานก็จะหน้าตาแบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะหน้าตาประมาณแบบนี้ผมทำงานผมจัดประชุมที่ไหนไปเจอใครไปพูดคุยกับใครไปรับรางวัลกับใครอะไรยังไง ผมก็จะโพสต์บอก นะครับ ข้อดีของ Facebook คืออะไรรู้ไหม การที่เราโพสต์เนี่ยครับผมให้ทุกท่านผมบอกทุกท่านอย่างนี้ฮะ พยายามตั้งเป้าไว้เลยครับวันละ1โพสต์เป็นอย่างน้อย1โพสต์เป็นอย่างน้อยท่านจะโพสต์อะไรก็ได้แล้วแต่ท่านครับ วันละ1โพสต์เป็นอย่างน้อยเพราะอะไรฮะ เพราะอะไรรู้ไหม อาจจะเหมือนไม่มีอะไรนะอาจจะเหมือนไม่มีอะไรแต่การโพสต์ทุกวันมันทำให้ทีมงานของเราอ่ะได้เห็นว่าเราอ่ะยังอยู่กับเขาไม่ไปไหน จริงไหมฮะ เคยทุกท่านตอนนี้ upline หายไปจากโลก Facebook ไหมครับมีไหม มีแสดงว่ามีได้2อย่างใช่ไหมฮะอย่างแรกคือเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเล่น อย่างที่2คืออะไรครับ เลิกทำกิฟฟารีนไปแล้ว ใช่ไหมฮะนั่นคือสิ่งที่ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ฮะก็พยายามแบ่งหลายๆหลายๆแนวนะครับหลายๆสไตล์ครับจะได้ไม่ซ้ำซากจำเจนะโอเคอันนี้เอาไปลองใช้ประโยชน์กันนะครับ แล้วก็ผมแบ่งออกมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการติดต่อสื่อสาร เรื่องของการติดต่อสื่อสารเมื่อกี้ถามแล้วใครมีไลน์มั่งยกมือกันไปแล้วใช่ไหม นะครับไอตัวทางขวานี่คือ WhatsApp นะครับอันนี้คืออะไรครับรู้จักไหมฮะ รู้จักไหม ไม่ได้ถามว่าไอหมอนี่ชื่ออะไรนะครับ แอปนี่คืออะไรครับ Skype รู้จักไหมครับSkype เนี่ยสามารถเอาไว้โทรคุยกันแบบเห็นหน้าไง นะครับโทรอยู่ต่างตัวเราอยู่ต่างประเทศลูกทีมเราอยู่เมืองไทย สามารถคุยกันแบบเห็นหน้าได้ด้วย ในส่วนของตัว Instagram นะครับ Instagram นี่ตัวนี้ หรือ Twitter หรือ Facebook นะครับมันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า Hashtag รู้จักไหมครับ รู้จัก Hashtag ไหมครับ คืออะไรฮะ คืออะไร กากบาทเขาเรียกเครื่องหมาย sharp เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะเครื่องหมาย sharp นะครับ ผมอยากจะให้ท่านใส่เข้าไปให้เป็นเรื่องเป็นราว นะครับมันเอาไว้ทำอะไรครับ แฮชแท็ก ไว้ทำอะไรรู้ไหม ไว้ทำอะไรฮะ ไม่รู้เลยเหรอ ใส่ไว้เท่ๆนะแฮชแท็กตัวนั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นท่านโพสต์สินค้ากิฟฟารีนลงไป1รูปสมมุตินะครับ ควบคู่กับหน้าสวยๆของท่าน นะครับแล้วก็โพสต์บรรยายสรรพคุณอะไรก็ไม่รู้ละ นะครับแล้วท่านก็ใส่ห้อยท้ายไว้ว่า sharp แล้วก็กิฟฟารีนสมมุตินะครับ หรือว่าถ้าเป็น อะไรล่ะถ้าเป็นตัวสินค้าชื่อว่า กลาโมลัสบูเต้สมมุตินะฮะท่านก็ใส่ sharp แล้วก็กลาโมลัสบูเต้ อะไรอย่างเงี้ยครับใส่ไว้ทำไม ใส่ไว้ทำไมไอ้แฮชแท็กตัวนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะสืบสาวราวเรื่องนะครับมายังคนที่โพสต์ได้ด้วย นะครับไม่เชื่อเดี๋ยวกลับบ้านลองดูพอใส่เข้าไปปุ๊บท่านมันจะตัวหนังสือมันจะกลายเป็นลิงก์มันจะกลายเป็น hyperlink สีฟ้าๆเวลาคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะโชว์รูปที่เกี่ยวกับ คำคำนั้นนะขึ้นมาเต็มเลย นึกออกไหมฮะ นั่นหมายความว่าถ้ามีใครก็ตามเขาคลิก ลองดูซิมันมีอะไรน่าสนใจ ไม่แน่เขาอาจจะมาเจอเราก็ได้จริงไหมฮะเขาอาจจะมาเจอของเราแล้วเขาก็บอกว่าพี่ขอสมัครสมาชิกหน่อยอยากได้สินค้าตัวนี้ ผมได้เยอะเลยนะผมได้สมาชิกจากแบบนี้เยอะเลยนะฮะ น่าสนใจตรงนี้น่าสนใจ นะครับมันสามารถที่จะเชื่อมโยง หลากหลายรูปภาพที่เป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยได้ นะครับแต่ว่า อย่าไปเล่นมั่ว นะครับ เมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนเนี่ยเห็นใคร ใส่อะไรไม่รู้ใส่เป็นแฮชแท็กกันนะฮะใส่เป็นแฮชแท็กแล้วก็เขียนอะไร ฉันรักเธอคนเดียวนะอะไรเงี้ย นะครับหรือว่าบางคนบ่นไงบางคนบ่นใส่แฮชแท็กไปโอ้วันนี้ฟินจังเลยกินกล้วยไป2ลูก มันใครมันจะไปค้นหาคำนั้นใช่ไหมจริงไหมฮะใส่อะไรที่มันเป็น keyword ใส่อะไรที่มันเป็น keyword ฮะแล้วมันจะลิงก์มาหาท่านได้ในที่สุดฮะ นะครับพยายามทำยังไงก็ได้ ให้กลับมาหาท่านได้อะนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับแต่สิ่งที่ผมบอกไปสักทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะครับมันเป็นเรื่องของพื้นฐาน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุด ยิ่งกว่านั้นก็คือเรื่องของการจัดการ เห็นไหมมีใครทำทั้งหมดนี่บ้าง มีไหมฮะ มีใครทำไหมครับ ไม่มีเลยเหรอฮะ ลองดูเดี๋ยวกลับไปวันนี้ลองไปทำซะผมจะให้ดูทีละเรื่องครับ เรื่องแรกเลยครับผังองค์กรครับมีใครทำไหมฮะ มีใครทำไหม ทำโดยใช้วิธีไหนครับ ใช้วิธีไหน กระดาษเขียนไปวงๆแล้วก็ใส่กระดาษ โยงไปโยงมาใช่ไหม โอ้ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับของผมใช้ Excel ฮะอันนี้ผมตัดมาส่วนหนึ่งนะครับผมใช้ Excel นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับประกอบไปด้วยชื่อนามสกุลรหัส นะฮะทำเป็นผังองค์กรแบบนี้ใครเป็น upline ใครใครเป็น downline ใคร นะครับแล้วครอบคลุมไปถึงไหนเนี่ยอย่างสมมติคุณคนนี้ นะครับมีสมาชิกแตกมา3สาย เห็นไหมฮะแล้วก็ไล่ลงไปเป็นใครเป็นใครเป็นใคร นะเราสามารถที่จะสอบกลับได้ ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนรหัสอะไร จริงไหมฮะ ตรงนี้น่าสนใจนะแล้วเพิ่มเติมสมมุติว่ามีใครขึ้นตำแหน่งสมมุตินะครับมีใครขึ้นตำแหน่งเราก็เปลี่ยนสีให้บล็อกนี้ก็ได้เช่นคนนี้ขึ้น Gold Star เราอาจจะเปลี่ยนเป็นสีทองสีเหลืองอะไรเงี้ยครับ ใช่ไหมขึ้น Silver อาจจะเปลี่ยนเป็นสีเทาๆสีเงิน ใช่ไหมนะครับแบบนี้ได้นะครับลองประยุกต์ใช้ดูนะครับใช้ Excel หรือใครจะใช้ Access ใช้โปรแกรมอื่นๆที่ดีกว่านี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ นอกจากนั้นผมทำแบบนี้ด้วยผมมีรายละเอียดสมาชิกด้วยนะฮะ ใครมีทำอย่างผมมั่ง ใครทำอย่างผมมั่ง นี่ผมมีรายละเอียดสมาชิกด้วยนะครับผมนั่งกรอกด้วยมือเนี่ยแหละครับนายอะไรนามสกุลอะไรวันเดือนปีเกิดอะไรที่อยู่เมื่อที่ไหนนะครับเบอร์โทรอีเมลผมมีหมดเลยเห็นไหม ไว้ทำอะไรฮะ ไว้ทำอะไร วันหนึ่งต้องได้ใช้ประโยชน์ วันหนึ่งต้องได้ใช้ประโยชน์เช่นเรามีวันเดือนปีเกิดฮะ วันดีคืนดีคนนี้เข้ามาเป็น Gold Star ให้เราฮะเราจะเซอร์ไพรส์เขาด้วยของขวัญวันเกิดสักชิ้นหนึ่งดีไหม ได้ใจนะได้ใจ นะครับหรือที่อยู่ฮะเราก็ส่งไปตามที่อยู่แบบนี้ มีครบหมดเลยมีครบหมดเลยนอกจากนั้นยังไม่หมดอีกฮะสิ่งที่ผมทำครับ สิ่งที่ผมทำผมคัดเอา อีเมลเห็นไหมฮะผมคัดเอาตรงนี้นะฮะเอาอีเมลตรงนี้นะครับเอามาใส่ในอีกหนึ่งไฟล์ นะครับเป็นไฟล์ Word ธรรมดานี่แหละครับ Microsoft Word ธรรมดานี่แหละ นะครับคัดเอามาเรียงกันแบบนี้ เห็นไหมฮะคือสมาชิกผมเยอะผมก็เอามาเรียงเรียงเรียงกันแบบนี้ครับเอาไว้ทำอะไรฮะให้ทาย เอาไว้ส่งอีเมล นี่ไงหัวข้อมันเขียนไว้ email marketing นะครับอ้าวบางคนบอกว่าเฮ้ยเราก็ส่งลงไปในกลุ่ม Facebook แล้วนี่ก็น่าจะจบแล้วใช่ไหม ไม่จบ นะครับเราต้องใช้ทุกช่องทางของอินเทอร์เน็ตนะครับในการส่งข้อมูลทุกช่องทางให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ส่งไปหาสมาชิกเรานะครับบางทีเขาคนนั้นอาจจะไม่เล่น Facebook ก็ได้จริงไหมครับ บางทีเขาคนนั้นอาจจะไม่เล่น Instagram บางทีคนนั้นอาจจะไม่มี LINE แต่เขาเล่นอีเมลเขาเช็คอีเมลประจำเลย นะครับดังนั้นเราต้องส่งทุกช่องทางเนี่ยฮะผมเอามาเรียงเรียงเรียงกันแบบนี้เวลาผมส่งอีเมลทีหนึ่งผมก็จะใช้เวลาร่าง1อาทิตย์ผมจะส่ง1ครั้ง วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยวันไหนวันหนึ่งนะฮะผมจะร่างอีเมลเป็นหน้าเลยฮะส่งประกาศถึงเรื่องของความคืบหน้าในวงการกิฟฟารีนหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วผมก็จะ Copy ทั้งหมดเนี่ยฮะลากคลุมทั้งหมดเนี่ยฮะ แล้วก็กด Copy ไปแล้วก็ไปวางในช่อง BCC รู้จักช่อง BCC ไหมครับ รู้จักไหม ภาษาไทยเขาเรียกสำเนาลับ นะครับอีเมลเนี่ยมันมีอยู่ช่อง3ช่องถูกไหมฮะ ช่อง to ช่อง CC ใช่ไหมฮะ แล้วก็ช่อง BCC BCC เนี่ยสำเนาลับ ช่อง to ถ้าเราใส่ทั้งหมดเนี่ยลงไปในช่อง to โปรแกรมมันจะมองว่าเมลของเรามันเป็นสแปม นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือคนเขาจะเห็นว่าเราส่งไปหาใครบ้าง ไม่แน่หนึ่งในสมาชิกของเราอาจจะทำธุรกิจตัวอื่นแล้วเขาเห็นรายชื่อเหล่านี้ อ้าวมาเอาสมาชิกเราไปทำธุรกิจอื่นอีกจริงไหมฮะ ให้เอาไปใส่ในช่อง BCC แล้วส่งไปทีเดียวครับกระจายไปหมดทุกคนนะ โอเคไหมฮะงงไหมลองไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับใครที่อาจจะ ไม่เคลียร์นะครับหาความรู้เพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้มีประโยชน์นะ หลายๆ ครั้งที่ผมส่งไป นะครับภายในวัน2วันจะมีเมลตอบกลับมา ไม่ใช่เมลกลับมาด่านะครับ เมลกลับมาพี่หนูอยากจะเริ่มต้นทำกิฟฟารีนใหม่อีกสักครั้งหนึ่งทำยังไง เพราะเป็นสมาชิกเราหลายปีแล้วไงเขาอาจจะหยุดไป